โอเคสำหรับในหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อในเรื่องของการแนะนำบอกต่อ และการขายสินค้าในจอยคอยต้องเตือนก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ผ่านหัวข้อก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของการทดลองบริโภค แนะนำบอกต่อด้วยประสบการณ์ อย่าเพิ่งเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นการข้ามขั้นตอน ถึงแม้ว่าจอยคอยเนี่ยจะมีสินค้ามากมายแล้วเราก็อยากจะขายซะเหลือเกินอยากจะเอาสินค้าเหล่านี้ไปขาย แต่ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันดีจริงหรือเปล่าใช้ยังไงประทับใจแบบไหนขายยากครับจริงๆนะฮะในกราฟแผนผังเห็นไหมฮะมันต้องขึ้นไปทีละ step แรกคือเราต้องมีการบริโภคประทับใจ แล้วก็แนะนำบอกต่อ ซื้อกินซื้อใช้สะสมคะแนน หลังจากที่เราเคยใช้สินค้าจนประทับใจทีนี้แหละค่อยเริ่มในเรื่องของนักขาย นักขายคือเราเริ่มอยากจะมีรายได้เพิ่มแล้วโดยการแนะนำบอกต่อโดยการสร้างฐานลูกค้าเครือข่ายผู้บริโภคของเรา โดยใช้นวัตกรรมของจอห์นคอย ซึ่งการที่เราจะค้าจะขายเนี่ยเราต้องมีไอเดียก่อนครับไอเดียเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเกิดการประทับใจในสินค้านั้นๆ หรือเกิดจากการเรียนรู้ว่าสินค้าเนี่ยดียังไงมีรีวิวมากมายขนาดไหน เพราะว่าการขายไม่ใช่การขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการขายไม่ใช่การขอไม่ต้องตื้อง้อขอขายใคร แต่การขายคือการช่วยเหลือผู้คน สินค้าทุกชิ้นที่มันเกิดมาบนโลกใบนี้ เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน เพราะนั้นนักขายคือนักแก้ไขปัญหา พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่ามีสูตรสำหรับการเป็นพ่อค้าที่ดีนั่นคือปาปะกนิกสูตร ถ้าเกิดแปลเป็นไทยคือสูตรของผู้ที่ทำให้ทุกข์ของคนอื่นสิ้นไป เพราะนั้นพ่อค้าหรือนักขายคือผู้ที่ทำทุกข์ของคนอื่นให้สิ้นไป ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนครับว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง แล้วแก้ไขให้กับใครได้บ้าง เราต้องรู้2เรื่องนะ แก้ไขปัญหาอะไรและแก้ไขปัญหาให้กับใคร ต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกก่อนคำว่าแก้ไขปัญหาอะไรอันนี้ไปศึกษาได้ว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาส่วนไหน แต่แก้ให้กับใครตรงนี้คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายของเรา ว่าเราจะขายให้กับใคร คนประเภทไหนบ้างที่เขามีปัญหาแบบนั้น เราต้องสร้างสมมติฐานขึ้นมา ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนทำอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่ มีงานอดิเรกเป็นแบบไหนความคิดความอ่านเขาเป็นยังไง เราจะได้นำเสนอให้กับเขาได้ถูกเมื่อกี้ที่ผมค้างไปก็คือ พ่อค้าหรือนักขายคือผู้ที่ทำให้ทุกข์ของคนอื่นสิ้นไป ลองคิดสภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดคนเหล่านี้เขาไม่รู้จักยาน้ำสเปตีนยงเหิง ชีวิตเขาจะเป็นแบบไหนนะครับหรือเขาไม่เจอปุ๋ยดีๆ ชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน สินค้าของจอห์นคอยเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้คนมีชีวิตใหม่ได้ในร่างเดิมทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นการแก้ไขปัญหาไหมแก้ไขปัญหา และการแก้ไขปัญหานี้มันมีมูลค่าเสมอ ถ้าเกิดเราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของเราได้ รายได้มันก็จะกลับมาหาเรา ปาปะนิกสูตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นนักขายเนี่ยเรื่องแรกเลยนั่นคือเราจะต้องผ่านในหัวข้อก่อนหน้านี้นั่นคือทดลองบริโภคสินค้า เราจะต้องทดลองดูก่อนครับว่าสินค้าที่เรากำลังจะขายเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาขึ้นมา ลูกค้ามีข้อสงสัยขึ้นมา เราจะตอบลูกค้าได้ไหม ก็ไม่ เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ถ้าเกิดเรามีประสบการณ์ เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า เฮ้ย ที่คุณเป็นแบบนี้ ที่คุณเกิดแบบนี้ ที่คุณมีปัญหาแบบนี้ มันเกิดจากอะไร เล่าเป็นช็อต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  น่าเชื่อถือไหม น่าเชื่อถือมากขึ้นครับ สิ่งนี้เองครับที่เราจะต้องเรียนรู้แบบรอบด้าน นักขายมีหน้าที่คือเรียนรู้แบบรอบด้าน ทั้งประสบการณ์และวิชาการ เพื่อวิเคราะห์ว่าสินค้าตัวไหนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้ เพราะแต่ละคนเขาก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกัน เราไปศึกษาปัญหาของเขาว่าอันไหนคือปัญหาที่แท้จริงของเขา บางคนมีปัญหาในเรื่องของตัวสุขภาพ มีปัญหาในเรื่องของการเกษตร บางคนมีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณที่ไม่สดใส ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขปัญหาด้วยสินค้าได้ และปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรายได้ อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะมีรายได้เพิ่ม อันนี้ก็ต้องแก้ไขเรื่องของนวัตกรรมหรือตัวธุรกิจนั่นเอง มันมีอยู่2รูปแบบในการแนะนำ แต่ก่อนที่เราจะรู้ในตรงนี้เนี่ยเราต้องรู้เราก่อน ว่าตัวเราเองจอยคอยเนี่ยมีความโดดเด่นตรงไหน มีข้อเด่นข้อด้อยมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง ต้องรู้ให้รอบด้านเพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าส่วนไหนมุมไหนที่สามารถกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ คือเราเรียนรู้รอบด้าน แต่พอเราไปคุยกับลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่เรารู้ เราต้องนั่งวิเคราะห์กันครับ โดยการพูดคุยกัน พอเราไปเจอลูกค้าปุ๊บเราอย่าเพิ่งพ่นทุกอย่างออกไป แต่เราต้องคุยกับลูกค้าครับว่าลูกค้าเขามีปัญหาอะไร ไม่ว่าเขาจะทักเราด้วยเหตุผลอะไร เราต้องถาม เราต้องใช้วิธีการคือถาม ไม่ว่าเขาจะถามว่าราคาเท่าไหร่ สินค้านี้มีสรรพคุณยังไงบ้าง ขายยังไงสวัสดีครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ เราอย่าไปตอบในทันทีทันใด แต่เราต้องใช้วิธีการตอบด้วยคำถาม คุณพี่มีปัญหาอะไรมาครับ คุณพี่อยากให้ผมช่วยตรงไหนเหรอ นี่ครับต้องถามกลับเพื่อกระทุ้งให้เราเห็นปัญหาของเขา แล้วทีเนี้ยเราค่อยนำเสนอสิ่งที่เราเห็นว่ามันสามารถแก้ไขปัญหานั้นๆให้กับลูกค้าของเราได้ และไม่ต้องพูดมากเลยครับเอาแค่ปัญหาของเขาเป็นธงคำตอบว่าสินค้าของเราหรือนวัตกรรมของเรายังไงตรงไหนที่มันสามารถแก้ไขตรงเนี้ยให้มันหมดสิ้นไป เท่านั้นไม่ต้องสาธยายเยอะ คนที่พร่ำเยอะส่วนใหญ่แล้วมักจะขายไม่ได้ แต่คนที่นั่งฟังเยอะๆจนวิเคราะห์ให้ออกว่าลูกค้าเขามีปัญหายังไง นั่นแหละจะปิดการขายง่ายได้ง่ายกว่า เดี๋ยวผมเรามาพูดเรื่องนี้กันว่า step ปิดการขายเนี่ยจะมีแบบไหนบ้าง และถ้าเกิดเรามีการขายนะ แล้วจอนคอยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่บวกเพิ่มกำไรจากราคาสินค้า แต่เราก็สามารถมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นของจอนคอยได้ จอนคอยเนี่ยเขาตอบแทนให้กับเราครับ จากการที่เราไปจำหน่ายสินค้าได้ เพราะจอนคอยบอกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้เป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อครับ เราจะมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาท ด้วยสินค้าที่มากกว่า 30,000 รายการ เพราะสินค้าทุกชิ้นมีคะแนนครับ และสินค้าของจอนคอยมีมากมาย เพราะฉะนั้นหลากหลายปัญหาครับที่สินค้าของจอนคอยสามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าเราได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมอันนี้คือช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีรายได้คืนกลับได้ หรือถ้าเกิดมีใครมีสินค้าดีๆอยากจะฝากขายในจอนคอยก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามานำเสนอ เพื่อเอาสินค้าของเพื่อนเข้ามาฝากขายในจอนคอยได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหานักขายเองเลยครับเดี๋ยวจอนคอยจัดการให้หมดดีไหมเพราะว่าเราก็เปิดรับซัพพลายเออร์เหมือนกันก็แล้วแต่ครับผมว่าเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นธุรกิจหรือสร้างรายได้ในธุรกิจนี้ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เลย แต่สิ่งสำคัญมากๆเลยนั่นคือเราต้องไปเช็คสมาชิกของเราก่อนว่าสมาชิกของเราตอนนี้เนี่ยรหัสของเราเป็นสีอะไร ถ้ายังไม่ได้เป็นสีเหลืองยากหน่อยนะครับที่จะสร้างรายได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสีเหลืองแล้วเราไปต่อได้เลยครับคนที่ยังไม่เป็นสีเหลืองเราสามารถที่จะสะสมคะแนนครับสะสมคะแนนให้ครบ 3,825 คะแนน เพื่อมาเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการคือแนะนำบอกต่อ ซึ่งการแนะนำบอกต่อมีทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหน ใครที่ชอบแบบออฟไลน์เพื่อนๆใช้วิธีการโทรก็ได้ นัดเจอกันก็ได้ นัดคุยก็ได้ หรือต่อหน้าต่อตาเลยก็ได้เหมือนกัน และแต่ความถนัดผมถือเปรียบเสมือนตรงนี้เป็นกองหน้า คือตัวทำประตูครับ ตัวทำประตู หรือถ้าเกิดใครเป็นออนไลน์ Facebook ครับเป็นตัวทำประตู และถ้าเกิดทำประตูผิดพลาดไม่เป็นไรครับ เรามี Line LA Line OA เอาไว้เก็บรายชื่อ เอาไว้เก็บ contact ต่างๆของลูกค้า เพื่อพอเวลาเรามีคอนเทนต์ดีๆ เรามีเรื่องราวดีๆ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลให้กับลูกค้าของเราสำทับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ลูกค้าจะได้ไม่หลุด เรายังสามารถ follow ลูกค้าได้อยู่ และถ้าเกิดในโลกออนไลน์เนี่ยเราอาจจะเล่น TikTok กับ IG ก็ได้ครับ ตัวนี้ผมเรียกว่าตัวป่วน ตัวป่วนทำให้เกมไม่นิ่ง ต้องใช้หลายๆสูตรครับ ไม่ใช่ว่าเน้นแต่ Facebook เดียวจบครับ Facebook ที่ไม่มี Line OA ยากครับ ถ้าเกิดทำประตูผิดพลาดลูกค้าคนนั้นหลุดเลย แต่ถ้าเกิดเรามี Line OA ด้วยก็ช่วยตั้งเตะบอลใหม่ เลี้ยงบอลใหม่ แล้วก็มีกองกลางตัวป่วนอยู่ พอลูกค้าไปเจอเราที่ IG ก็เจอเรา TikTok ก็เจอเรา เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่เป็นคนดังนะครับ แล้วมีกองหลังเป็น YouTube ครับ YouTube เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ใช้วิธีการ search มันไม่ใช่สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ แต่เป็นการ search engine เปรียบเสมือนกับ Google นั่นแหละ แต่เป็น Google ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นเราทำ YouTube ไปด้วยเพื่อเป็นกองหลัง เพื่อจัดส่งบอลให้ Line OA หรือ Facebook ก็ได้นะครับ และกองหลังของเราก็ยังมีทีม Elite SC มีทีมผม มีตัวผมเอง มีจอห์นคอยที่เป็นตัว support มี Google Ad ใครที่มีเงินลงทุนก็อาจจะส่ง Google Ad ไปแล้วก็ นำพาไปที่ Line OA นำพาไปที่ Facebook หรือนำพาไปที่เบอร์โทรศัพท์เพื่อโทรหาเขาก็ได้เหมือนกัน ส่วนผู้รักษาประตูก็คือเว็บไซต์ ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นออนไลน์นะ เพราะว่าพอเวลาลูกค้าเข้ามาปุ๊บเขาเห็นเราจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ สุดท้ายแล้วเขาจะไปหาในตัวเว็บไซต์ มันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้มากเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเราเนี่ยเอาจริงเอาจังกับธุรกิจนี้นะ มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ และทีเนี้ยลูกค้าก็จะวิ่งกลับมาใน Facebook ในแฟนเพจหรือ Line OA ของเรา มันเป็นการประกอบการตัดสินใจ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ยังไงก็แล้วแต่นะเน้นย้ำอีกครั้งครับ แนะนำควรจะทำเป็นวิดีโอด้วย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าวิดีโอเนี่ยทำครั้งเดียวแต่ใช้ได้ยาวๆเลย มันจะติดอยู่นานครับ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขา search เจอ แล้วพอเวลาเขาเจอเนี่ยเขาก็เจอแบบผมเนี้ย เห็นไหมเห็นหน้าเห็นตาเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยคนคนนี้คือใคร หน้าตาเป็นแบบไหน สำเนียงเป็นแบบไหน ท่าทางเป็นแบบไหน มันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรามากขึ้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำแบบ YouTube หรือไลฟ์สดก็ตาม ก็ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้เขาซื้อสินค้าของเราเนี่ย มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ 4 step ก็คือทำคนที่ไม่รู้จักให้รู้จัก เริ่มแรกเลยนะ ต้องทำคนให้ที่ไม่รู้จักเราเนี่ย ให้เขารู้จักเรา ให้เขาคุ้นหน้าเรา ให้เขาเห็นหน้าเรา ให้เขารู้ว่าเราเป็นใคร แล้วพอรู้จักเสร็จปุ๊บ เขาก็จะรู้สึกเข้ามาเป็น FC เข้ามากดไลค์ กดแฟนเพจ กดติดตาม นี่คือรู้สึก และรู้อีกนั่นคือการซื้อสินค้าว่า เฮ้ย ถ้าเกิดฉันอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ย ฉันต้องทำยังไง โอเค ไม่เป็นไร เอาสินค้าของฉันไปใช้สิ เอานวัตกรรมของฉันไปใช้สิ อันนี้คืออยากรู้อีก นี่คือ step ในการสร้างคนที่ไม่รู้จักให้กลายมาเป็นรู้จัก รู้สึกและรู้อีก แต่ถ้าเกิดเป็นออฟไลน์นะ บางคนแบบไม่รู้จักกลายเป็นรู้จักแล้วก็ไปรู้อีกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าออฟไลน์เนี่ยถือว่าเป็นการขยายสายงานที่ง่าย แล้วก็ปิดการขายง่าย มันเห็นหน้าไง ต่อหน้าต่อตาเลยจับมือจับแขนได้เลย คนนี้มีตัวตนอยู่จริง มันจะสร้างความน่าเชื่อถือทีนี้มันก็อยู่ที่การพูดการเจรจาการพูดคุยของเรานั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของ step การปิดการขายเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะฮะเริ่มแรกโดยไม่ว่าลูกค้าจะถามคำถามอะไรกับเรามา เราอย่าเพิ่งตอบในทันที แต่เราให้ตอบด้วยคำถามกลับไปครับคุยปัญหาของลูกค้า ลูกค้าเนี่ยพอเราเขาถามเราเขาถามอะไร เขาถามราคา เขาถามสรรพคุณถ้าถามคือที่เขาถามแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มถามอะไรกับเรา เปรียบเสมือนคำนั้นนะมันคือคำว่าสวัสดี ฮัลโหล อะไรประมาณนี้เฉยๆ ถ้าเกิดเราไปตอบคำถามที่ลูกค้าถามปุ๊บจบทุกอย่างจบหมด เขาก็จะเงียบแล้วก็หายไป แต่ให้เราใช้วิธีการคือเปิดประเด็นคำถามด้วยการถามปัญหาของเขา และเราจะมีเรื่องคุยกับลูกค้าต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ เกมมันจะไม่นิ่งครับ แล้วเราจะคุมเกมได้ ไม่ทราบว่าที่ลูกค้าสนใจสินค้าตัวนี้ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไร หรือประสบปัญหาอะไร หรือมีปัญหาอะไรที่กวนใจหรือเปล่า ประมาณนี้ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเล่าในรายละเอียดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูในกลุ่มของผมแล้วกัน ผมจะเขียนเป็นสคริปต์เลยว่าเพื่อนๆควรจะปิดการขายแบบไหน ช่วงแรกควรจะพูดคุยกับลูกค้ายังไง อันนี้ผมทำเป็นสคริปต์เลยแต่ตรงนี้เอาแบบพื้นฐานไปก่อนให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะฮะคุยกับลูกค้าเพื่อหาปัญหาของลูกค้าให้เจอ นั่งฟังอย่างตั้งใจและจริงใจในการฟังสินค้า จริงใจในการฟังปัญหาของลูกค้า ไม่ใช่ว่าฟังเพื่อขอไปทีแล้วพยายามที่จะปิดการขายอย่างเดียว ลูกค้าเขารู้ครับ เขาสังเกตได้ เขารู้ดูออก เขาดูออกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่หาปัญหาของลูกค้าก็หาปัญหาของลูกค้าจริงๆ ตั้งใจฟังและให้ความสำคัญของปัญหาของลูกค้าเสมอ และทีนี้เราก็จะจบคำถามว่าผมก็เข้าใจนะ เข้าใจความรู้สึกนะ คือพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเขา และทีนี้เราค่อยเล่า how to หรือวิธีการว่าปัญหาของคุณลูกค้าเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงไหนได้บ้าง จากประสบการณ์ของผมนะ ผมเคยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น แต่มันไม่ได้ผล จนวันหนึ่งเนี่ยผมได้เจอสินค้าตัวนี้มานะ ทีแรกผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนกับของทั่วๆไป แต่พอผมใช้แล้ว เฮ้ย มันสุดยอดมากๆ ทีนี้เราก็พูดถึงเรื่องสินค้าละ เห็นไหม มันเข้ายึดโยงแบบนี้ครับ หาปัญหาของลูกค้าให้เจอแล้วทีนี้เราวิเคราะห์ครับว่าสินค้าตัวไหนและมุมไหนของสินค้าของเราที่สามารถเอาไปบอกเล่าให้กับลูกค้าได้ แต่เราต้องพูดก่อนว่าเราเคยใช้มาหลายวิธีแล้วแต่มันไม่ work ไม่ work เพราะอะไรอยู่นู่นนี่นั่นอะไรว่าไป แล้วเราก็ค่อยยกไอ้มุมตรงนั้นเนี่ยมานำเสนอให้กับลูกค้าว่าเนี่ยเราเจอมุมตรงนี้มาแล้วมันก็สุดยอดมากๆเลย ใช้แล้วมัน work แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นค่อยแจ้งราคานะครับ ค่อยแจ้งราคาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ช่วงตรงนี้เนี่ยที่เราเล่าเนี่ยมันก็แล้วแต่ step ของแต่ละคนบางคนเล่าแล้วทำให้ราคาสินค้านั้นดูแพง พอแพงเสร็จปุ๊บแจ้งราคา ถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่า เขาก็ซื้อเลยนะ ถามว่าทำยังไงให้เขารู้สึกคุ้มค่า มันต้องยึดโยงสินค้าเรากับการแก้ไขปัญหาให้เขา ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้สินค้าตัวนี้แล้วปัญหาของคุณจะหมดไปแล้วเขาจะได้อะไร หลังจากที่ปัญหานี้ถูกแก้ไขเขาจะได้อะไร หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่แก้ไขปัญหานี้เขาจะเสียอะไร แล้วในช่วงแจ้งราคาสินค้าเราเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบว่าเฮ้ยมันไม่แพง ทำให้เขารู้สึกว่าราคานี้มันไม่แพง คำว่าแพงหรือถูกไม่มีอยู่จริงครับ มันอยู่ที่คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราสามารถพูดให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าที่จะจ่ายร้อยทั้งร้อยยังไงก็จ่าย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีตังค์ก็ตาม ทำไมเราอยากจะให้ลูกหลานเราได้เรียนโรงเรียนดีๆ ถึงแม้ว่าค่าเทอมจะแพงกว่าโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าเราจ่ายไปแล้วเราจะได้อะไร มันไม่มีถูกไม่มีแพงหรอกครับ มันอยู่ที่คุ้มค่าหรือไม่เท่านั้นเองนะฮะ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยเราจะนำเสนอก็ต่อเมื่อลูกค้าเริ่มลังเล หรือเริ่มตัดสินใจบอกเดี๋ยวขอคิดดูก่อน ค่อยว่าโปรโมชั่นว่าพี่ถ้าเกิดพี่ปิดวันนี้นะผมให้อันนู้นอันนี้นั้นเนี่ยโปรโมชั่นคือโปรโมชั่นเนี่ยมีหน้าที่คือเอาไว้เร่งปฏิกิริยาในการตัดสินใจของลูกค้าและทีนี้เราก็ปิดการขายครับปิดการขายด้วยการบอกลูกค้าว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อไปเขาถึงจะได้สินค้าตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นพี่สะดวกโอนบัญชีไหนดีครับสะดวกเก็บเงินปลายทางไหมหรืออะไรพวกนี้หรือพี่สามารถลงทะเบียนได้ตรงนี้เลยนะคือบอกว่าให้เขาทำยังไงต่อไปนี่คือการปิดการขายหลังจากปิดการขายได้แล้ว step นี้สำคัญมากๆเลยนั่นคือการติดตาม feedback พอลูกค้าได้สินค้าปุ๊บเราต้องโทรหาเขาว่าพี่ได้สินค้าหรือยังใช้หรือยังลองใช้หรือยังใช้ขนาดไหนใช้ถูกหรือเปล่าวิธีการได้ถูกหรือเปล่าหลังจากที่เขาเริ่มใช้เราค่อยติดตามต่อครับพี่ใช้เป็นยังไงบ้างมีอาการตรงไหนบ้างมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าอันนี้คือ feedback เราต้องโทรหาเพื่อพูดคุย feedback กับเขาสำทับกับ service นั่นก็คือบริการหลังการขายนั่นเองเราต้องพูดคุยกับเขาเหมือนญาติพี่น้องเขาเหมือนญาติพี่น้องเราคนหนึ่งครับถามสารทุกข์สุขดิบถามอะไรก็ได้ครับแล้วก็ถามว่าเป็นไงยังไงบ้างใช้สินค้าหรือยังใช้แล้วมี feedback ยังไงมีข้อสงสัยอะไรหรือถ้าเกิดเรามีโปรโมชั่นเราโทรหาเขาว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษคือเราไม่ต้องง้อลูกค้าก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แคร์เลยโอเคไหมไม่ง้อแต่ต้องแคร์แคร์ในที่นี้คือต้องติดตาม feedback ในการใช้สินค้าของเขาเขามีข้อสงสัยอะไรเราต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเราต้องยกระดับตัวเองจากเซลแมนกลายเป็นที่ปรึกษาของเขาครับและทีเนี้ยเขาจะติดใจเราตลอดครับพอสินค้าเขาใช้หมดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะกลับมาซื้อกับเราเขาจะไม่ซื้อกับคนอื่นเพราะสินค้าที่เราขายไปซื้อกับใครก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ได้นั่นคือ feedback และ service สิ่งนี้ทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นนอกเหนือจากการทำให้เราเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือบนโลกออนไลน์แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยเราทำงานกันเป็นทีมนะฮะเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อนๆไม่ได้ทำงานคนเดียวเราพูดคุยกันได้เราติดปัญหาอะไรสามารถพูดคุยกันได้เสมอเรามีการพูดคุยทุกๆอาทิตย์บอกเล่าเรื่องราวบอกเล่าปัญหาเอาปัญหามานั่งคุยกันได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมจัดส่งสินค้าให้เฮ้ยช่วยหน่อยได้ครับเพราะผมมีระบบ e-wallet ซึ่งเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของระบบ e-wallet นี้ได้นะเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มมีองค์กรเริ่มมีทีมงานเพื่อนๆต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเพื่อนๆต้องมี e-wallet นี่แหละเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมงานของเรานะครับจัดส่งสินค้าทั่วไทยแล้วก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายที่จอนคอยจัดสรรให้กับเรานะครับนอกจากกำไรจากการขายแล้วเนี่ยเรายังมีแผนการตลาดอีกเยอะมากเลยนะที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้ถึง6ช่องทางด้วยกันแบ่งเป็น2ช่องทางในการสร้างรายได้แบบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้สูงมากมายแต่ว่าเรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น 4,000 5,000 6,000 10,000 อีก2ช่องทางคือช่องทางแห่งการมั่งคั่งและอีก2ช่องทางคือช่องทางแห่งการมั่นคง เดี๋ยวเราจะคุยในลำดับต่อไปในช่วงคลิปวิดีโอของการผ่าแผนนะครับยกตัวอย่างเช่นการบริโภคเราอาจจะขายสินค้าในนามของเราก็ได้และมีการบริโภคครบคุณสมบัติในเดือนนั้นๆเราก็ได้รับรายได้ 30-50% ด้วยกันมีส่วนส่งเสริมการขาย PPI GI MI และ DMI สามารถสร้างรายได้ในส่วนนี้สูงถึง 25% ของคะแนนทั้งระบบของจอห์นคอยในเดือนนั้นๆซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะหารายได้แบบนี้ได้แล้วก็2ช่องทางในการสร้างรายได้แบบมั่งคั่งเพราะว่าเราเนี่ยสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้ทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทุกๆการบริโภคของลูกค้าของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับอันนี้เนี่ยคือการจับคู่จ่ายถ้าเกิดฝั่งซ้ายเราสะสมคะแนนครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนก็จับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 และ 3,400 คะแนนนี้เป็นคะแนนของทุกๆคนที่อยู่ในเครือข่ายสมาชิกของเรานะครับไม่ว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะซื้อยังไงก็แล้วแต่อาจจะซื้อ 20 30 40 100 200 ถ้าเกิดรวมกันแล้วครบ 3,400 คะแนนซ้ายขวาเมื่อไหร่เราก็จับคู่จ่ายได้ทันทีนะฮะเราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้สามารถที่จะสร้างทีมงานของลูกค้าได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทและเรายังสามารถที่จะสร้างศูนย์ธุรกิจของตัวเองหรือรหัสสมาชิกของเราได้สูงสุดถึง 15 ศูนย์ธุรกิจด้วยกันก็จะทำให้รายได้ส่วนนี้ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือตัวอย่างให้ดูแล้วกันเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนผู้ซื้อให้เป็นเจ้าของเครือข่ายได้เจ้าของเครือข่ายในที่นี้คือเครือข่ายผู้บริโภคนั่นเองเราสามารถที่จะเป็นผู้แนะนำบอกต่อให้กับผู้คนได้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ World-JC ก็ได้ในแอปพลิเคชันของ John Coin หรือเข้าไปใช้บริการที่ JC ทุกสาขาทั่วไทยก็ได้เหมือนกันในต่างประเทศก็มีนะนี่ครับ เอาให้ดูแบบเห็นแบบชัดๆแล้วก็ยังมีเรื่องของคะแนน SV คะแนน EP โปรโมชั่นต่างๆณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคนะครับแต่เราเป็นหุ้นส่วนของจอห์นคอยนั่นเองแถมเรายังมีทีมงานของ Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัทจอห์นคอยเป็นคู่ partner ของเราด้วยนะครับซึ่งทีม Elite SC เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายที่ให้ชาว Elite SC ได้ใช้ฟรีกันทุกๆคนแล้วก็มีการสอนเรียนรู้ฝึกฝนบอกเล่าเรื่องราวมีวิทยากรมีที่ปรึกษามีผมคอยสอนแล้วก็มีอาจารย์ผมที่จะคอยสอนเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ทำงานคนเดียววันนี้เราทำงานกันเป็นทีมครับเรามีการแนะนำบอกต่อบอกเล่าเรื่องราวแบบไม่มีกั๊กเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆประสบความสำเร็จผมก็ประสบความสำเร็จไปด้วยในรูปแบบของแผนธุรกิจของจอห์นคอยเห็นไหมลูกค้ามีการบริโภคมากขนาดไหนคะแนนก็ขึ้นมาหาผมด้วยเพราะทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทุกคนถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดกินลึกลงไปทุกชั้น 100% นี่แหละคือความโดดเด่นของจอห์นคอยที่เราทำงานกันเป็นทีม ทีนี้เราสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ในรูปแบบไหนก็ได้เราทำงานเป็นทีมครับทำกันเป็นทีม แนะนำกันเป็นทีม เที่ยวกันเป็นทีม จัดโปรกันเป็นทีม แบบนี้เป็นต้นนี่นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลของวิธีการขายการแนะนำบอกต่อสินค้าของจอห์นคอยนี่คือคลิปวิดีโอจุดเริ่มต้นเฉยๆเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูในรายละเอียดทุกอย่างอยู่ใน Facebook กลุ่มที่ผมทำลิงก์ติดเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเราไปคุยกันในกลุ่มดีกว่าเพราะเรื่องบางเรื่องมันคุยหน้าคลิปวิดีโอแบบนี้ไม่ได้ไปคุยกันนอกรอบดีกว่าพร้อมแล้วลุยครับ